ใช้ United Healthcare ค่ะ ซึ่งถ้าอายุไม่ถึง 65 ก็จะไม่ได้ใช้ หรือไม่แน่ใจถ้าใช้คุณก็จะต้องเสียเงินค่าพรีเมียมสำหรับป้าอ้อยและลุงไม่ได้เสียค่าพรีเมียม แต่เราจะถูกหักเงินจากประกันสังคมเป็นรายเดือนไป ซึ่งอันนี้เป็นกฎเกณฑ์และเป็นการ apply เป็นการใช้สำหรับผู้สูงวัย แล้วก็เราจะอยู่ในโปรแกรมของ Medicare ก็คือใช้บริการฟรี ส่วนเงื่อนไขอื่นๆก็ยังมีมากในส่วนของ Plan A ซึ่งเป็นส่วนที่เราใช้อยู่เนี่ย เราก็จะได้ผลประโยชน์หลายๆอย่างจาก Healthcare ตัวนี้ แต่ถ้าคุณใช้ Plan B Plan C ก็อาจจะต้องเสียเงินก็เหมือนอย่างที่บอกแหละค่ะ มันเป็นเงื่อนไขเฉพาะสำหรับการใช้ประกันสุขภาพของ United Healthcare วันนี้สิ่งที่ป้าอ้อยจะนำเสนอคือผลประโยชน์หรือ benefit หรือส่วนที่เราได้รับทุกเดือนไม่ใช่ทุกเดือนทุก quarter จากการใช้ U-Card U-Card ก็คือบัตรที่เราสามารถนำมาใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้อีก ลองอ่านดูที่ป้าอ้อยเอามาแนบๆให้ดูเนี่ย ใครอยากรู้อะไรป้าอ้อยไม่ได้รู้ทุกอย่างหรอกค่ะ ต้อง search เข้าไป United Healthcare แล้วไปอ่านว่า คุณเหมาะสมกับ plan ไหน หรือคุณอายุเท่าไหร่คุณใช้ได้ไหม นี่คือสิทธิ์ของการใช้U-Card ที่ป้าอ้อยเพิ่งจะสั่งของไป เป็นการสั่งของที่เราไม่ต้องเสียเงินของเหล่านี้จะ list อยู่ในแคตตาล็อกของเว็บไซต์ของ U-Card ส่วนของป้าอ้อยและคุณลุงก็จะได้เดือนละเออไม่ใช่ค่ะ 3 เดือนเขาเรียกว่า quarter ละ 90 เหรียญ สิ่งที่ป้าอ้อยเพิ่งจะสั่งมาเนี่ย3ตัวเนี้ย4ตัว ก็ยังเพิ่ง70กว่าเหรียญเนาะยังไม่ครบ 90 ยังเหลืออีก 17 เหรียญที่ยังไม่ได้สั่งไป แล้วก็ที่สั่งเข้าไปเนี่ย 6 ชิ้น แต่ว่าเพิ่งได้มา 4 ชิ้น เดี๋ยวเขาจะส่งตามมาให้ อันเนี้ยเราสองคนเนี่ยเราใช้แว่นตาป้าอ้อยก็เลยคิดว่าเออเนาะมันจำเป็นก็เลยเอามาซื้อมาสั่งมาส่วนอันนี้เป็นยาสระผมค่ะ อันนี้ไบโอตินป้าอ้อยเคยกินอยู่แล้วล่ะ มันเป็นเรื่องของการดูแลรักษาผิวนะคะ ผิวของเราส่วนนี้ค่ะ อันนี้ก็คือเจลที่เราเวลาเราเดินทางอย่างเราไปใช้ห้องน้ำสาธารณะเราไปในที่ต่างๆเนี่ยป้าอ้อยก็จะพกพา มันเป็นขนาดพกพา มันไม่มีขนาดใหญ่เนาะก็จะเอาอันนี้แหละค่ะ เอามาพอเข้าห้องน้ำเสร็จออกมา เราก็ใช้อันนี้เทใส่มือเรา หรือเราไปเดินที่ไหนคนเยอะแยะ เราก็พกพาไปใช้ มันใช้ประโยชน์ได้ป้าอ้อยก็จะเลือกสั่งเฉพาะของที่มันใช้ประโยชน์ได้ ก็ลองดูในแคตตาล็อกที่ป้าอ้อยแนบมา เขามีให้สารพัดอย่างเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่เป็นตู้ <laughs> เป็นอ่างล้างมือที่ป้าอ้อยอ่ะเก็บไว้ข้าวของที่สั่งมาใช้ยูคาสั่งแล้วก็เก็บเอาไว้เนี่ย เยอะแยะเลยเอามาไว้ในนี้ นี่เป็นของที่ทยอยสั่งมาเรื่อยๆ คือเราได้สิทธิ์ฟรี quarter ละ 90 เหรียญแล้วเนี่ย อะไรที่มันจำเป็นก็ซื้อมาเถอะ เดี๋ยวจะรื้อออกมาให้ดู เนี่ยป้าอ้อยรื้อออกมา จากชั้นตู้ที่มันอยู่ใต้อ่างล้างหน้าเนาะป้าอ้อยจะมา โชว์ให้ดู นี่นะคะ คือของทั้งหมดที่เราใช้ยูคาร์ดสั่งมาที่เราได้ quarter ละ 90 เหรียญ ก็ถ้ามันเป็นเงินที่เราควรจะได้เนี่ย เราก็ควรจะสั่งป้าอ้อยก็เข้าไปดูในแคตตาล็อกนะ แล้วก็อะไรจำเป็นก็สั่งอะอย่างเนี้ยเป็น first aid kit มันก็จะเป็นบล็อกบล็อกอย่างเงี้ย เราสั่งมาหลายอันเราใส่ไว้ในแต่ละรถ ในรถแต่ละคันของเราอย่างละบล็อก แล้วก็จะมีพวก oil นะ มีครีมบำรุงผิว มีแป้ง มีพวก ที่ใช้ ใช้อะไรอะเวลาเป็นแผลเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่แล้วก็ มี น้ำยาล้างมือด้วยป้าอ้อยเอาออกไปใช้หลาย ๆ อย่างเอาออกไปใช้ ส่วนนี้นะคะเป็นพวกไม้จิ้มฟันสั่งมา 3 แพ็ค แล้วก็พวก wipe หรือ wet cloth นะป้าอ้อยชอบมากเลย ก็สั่งเอามาไว้เยอะ ๆ เพราะว่าเวลาที่เราเดินทางเราก็แพ็คใส่ในกระเป๋า หยิบใช้ง่ายได้ หรือเวลาที่เราไป Camping เราก็เอาไปใช้ด้วย แล้วถ้าในกรณีที่เราไป Camping ที่ไม่มีห้องน้ำ เราก็ต้องทำห้องน้ำของเราเอง แล้วก็ใช้กระดาษพวกนี้ รวมทั้งเราต้องใช้ทิชชู่แห้งก่อนนะ เราใช้พวกนี้ด้วย บอกตรงว่าสุดยอดเลย มันใช้ประโยชน์ได้จริง นอกเหนือจากนี้ก็นี่ค่ะ พวกยาสีฟัน อันนี้ยาสีฟันนะป้าอ้อยสั่งมาหลายครั้งแล้วก็มาเก็บแล้ว เพราะฉะนั้นช่วงหลังเนี่ยเราก็ไม่เคยต้องซื้อยาสีฟัน ส่วนอันเนี้ยมันมาเป็นแพ็คนี่ มันมาเป็นแพ็คเลย ของพวกนี้เห็นไหมเป็นของที่เราใช้ประโยชน์ได้ แล้วก็มีอย่างอื่นอีกที่ป้าอ้อยไม่ได้สั่งมา หรือว่ายังไม่ได้สั่งจะสั่งวันข้างหน้า เวลาจะสั่งอะไรทีป้าอ้อยก็ไล่ดูตามแคตตาล็อกว่าอะไรที่เราใช้ประโยชน์ได้ จริงๆแล้วอะก็อยากให้เขามีพวก tissue paper หรือว่า paper towel แต่เขาไม่มีไอ้พวกนั้นเนี่ย แล้วก็น้ำยาล้างจานน้ำยา ซักผ้าอะไรพวกนี้เขาไม่มีเขามีน้ำยาล้างมือด้วยนะ ก็ในแคตตาล็อกที่ป้าอ้อยแนบนั่นแหละ ก็จะเป็นสิ่งต่างๆที่เราสามารถไปสั่งซื้อได้ แล้วเขาก็จะส่งมาให้ อ้อยก็คาดหวังว่านะเขาจะน่าจะมีพวกปากกาเนาะมีสมุดนี่รู้สึกว่าจะมีอ๋อแล้วก็จะมีพวกแพมเพิร์สเนาะผ้าอนามัยแพมเพิร์สที่ผู้ใหญ่อะเป็นที่เป็นกางเกงอะมีเยอะมากเลย แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นพวกอุปกรณ์สำหรับคนป่วยเช่นรถเข็น ไม้เท้า แล้วก็ heat pad heat pad ก็จะเป็นแบบเป็นแผ่นใหญ่ๆเนี่ย ถ้าเราไปเสียบปลั๊กแล้วเราเอามาใช้ที่แนบกับตัวเราเอามาวางที่หลัง หรือเอามาวางบนตักในช่วงหน้าหนาว แล้วก็ยังมีพวก เยอะมากค่ะ เยอะจนบอกไม่ถูกว่ามันคืออะไรบ้างเพราะอ้อยก็รู้สึกดีใจนะ ที่มีโอกาสได้ใช้ U Card แล้วก็พอครบอย่างตอนนี้เป็นเดือนพฤษภาใช่ไหมป้าอ้อยก็จะดูพฤษภา พฤษภานี่มันเดือน5มันเลยมาแล้วมันใช้ quarter แรกละป้าอ้อยสั่งไปแล้วครบ90เหรียญก็ของป้าอ้อย90เหรียญของคุณลุง90เหรียญพอ quarter ที่2ก็คือเดือน April May June อันนี้ป้าอ้อยก็ทยอยสั่งอยู่เพราะเดี๋ยวเดือนหน้าเดือน June ละมันก็จะหมดอายุนะและเราก็จะได้สั่งอีกต่อไปก็คือ July August September แล้วก็ October November December ยังเหลืออีก2 quarter สำหรับปีนี้ แล้วก็ พวกพลาสเตอร์ปิดแผลอะไรพวกนี้ก็เยอะมากไทลีนอลยาแก้ปวดหัวยาแก้ปวดท้องเรื่องของดวงตาเรื่องของจมูกเรื่องของปากเรื่องของหูเรื่องของผมเรื่องของสุขภาพส่วนมากแล้วจะเป็นเรื่องของสุขภาพโอ้ป้าอ้อยเคยมีสั่งไอ้นั่นนะสเปรย์ที่ใช้ในไอ้ที่ฉีดสเปรย์ที่ใช้ในห้องน้ำอ่ะ เขาจะมีขายเป็นเซตเลยนะ เซตที่แพงที่สุดจะรู้สึก 24 เหรียญ สมมุติว่าเราได้เดือนนั้น180 24 เหรียญก็โอเคก็สั่งไปแต่ป้าอ้อยมีอยู่ 2 ชุดและป้าอ้อยสั่งมาเก็บไว้ ในกรณีที่ไอ้ที่ฉีดสเปรย์ในห้องน้ำของเรามีปัญหาเราจะได้ใช้ แล้วก็ยังมีแผ่นป้าอ้อยเคยสั่งแผ่นสำหรับเวลาเราเข้าไปอาบน้ำแล้วเราจะได้ไม่ลื่นแล้วก็เอาไปวางมันจะเกาะอยู่กับพื้นนะ แล้วเราก็ไปยืนอาบน้ำได้ สบู่ไม่เห็นมีแฮะ อยากได้สบู่นะ แต่ยาสระผมก็เพิ่งสั่งไปเนาะ แล้วก็ยาสีฟันนี่เยอะมาก แล้วก็อะไรอีก เครื่องปั่นผ้ามันดัง <laughs> นั่นแหละ มันเยอะแยะมากมาย พูดถึงว่าแล้วอะเป็นของที่ใช้ประโยชน์เอาอย่างบางอย่างเนี่ยป้าอ้อยเห็นว่ามันไม่ได้ใช้ประโยชน์เลย อย่างแพมเพิร์สกางเกงผู้ใหญ่อะไรพวกนี้เราสองคนยังไม่ถึงขนาดกับใช้ แต่สำหรับบางคนแล้วเขาใช้ประโยชน์ คือเขาเวลาอายุมากแล้วเขาอาจจะกระปิดกระปอยอะไรพวกนี้ก็จะใช้ได้ แล้วก็ wipe ไอ้ที่ wet cloth ที่เป็นแผ่นใหญ่ๆสำหรับถูละอาบร่างกายป้าอ้อยใช้แต่ห่อเล็กๆ แผ่นเล็กๆเพราะเอามาใช้เวลาที่เราเดินทางเราไว้เช็ดมือเวลาเราไปไหนมาไหน มันจะมีแบบแผ่นใหญ่ที่สำหรับเช็ดตัวด้วย เพราะว่าผู้ป่วยบางคนนอนติดเตียงเนี่ยก็จะใช้ประโยชน์จากตัวนี้ นี่แหละค่ะ ที่ป้าอ้อยอยากจะมาแชร์ให้ฟัง ที่เราก็ไม่เคยเห็นเนาะว่าแบบเนี้ยที่ประเทศไทยมีหรือเปล่าป้าอ้อยไม่แน่ใจนะคะ แต่มันมีที่นี่ค่ะ แล้วก็ในส่วนของเราเองเนี่ย เราซื้อในขั้นที่เรียกว่าถ้าเทียบระหว่างเป็นคนจนเนาะไม่ต้องเสียพรีเมียมแล้วเนี่ย เพราะบางคนเขาอาจจะใช้แผน B แผน C เขาจะต้องเสียค่าพรีเมียม เขาจะได้รับสิทธิ์มากกว่านี้ การไปรักษาพยาบาล เขาก็จะได้ผลประโยชน์มากกว่านี้ แต่อย่างเราไปหาหมอจริงเนี่ย เราต้องไปเสียเพิ่มอีก 30 เหรียญนะ และอย่างป้าอ้อยเองเนี่ย ถ้าถามว่า เอ้ย ปีนึงไปหาหมอบ่อยไหม จริงๆแล้วป้าอ้อยไปก็ที่สำคัญคือปีละครั้งคือไปเช็คตรวจสุขภาพประจำปีเท่านั้นเอง แต่ของคุณลุงเนี่ยก็จะบ่อยหมอหน่อย อาจจะ 3 เดือนครั้ง 1 เดือนครั้งอะไรพวกเนี้ย แต่เราก็ถือว่าการใช้ยูคาร์ดกับเราเนี่ยเหมาะสมกัน เพราะเราเป็นคนที่ไม่ค่อยมีฐานะสักเท่าไหร่ คนที่มีฐานะดี คนที่เขาสามารถมีกำลังในการไปซื้อประกันสุขภาพที่ต่อเดือน 300 400 500 1,100 700 เขาก็จะได้รับผลประโยชน์หรือ benefit หรือว่าเงื่อนไขต่างๆมากกว่าเรานะคะ อันนี้เป็นเงื่อนไขเล็กๆ ผลประโยชน์เล็กๆ ที่เราซื้อประกันสุขภาพแล้วไม่ต้องเสียค่าพรีเมียมแล้ว แต่อย่าลืมนะ อย่ามาถามป้าอ้อยว่ามันใช้อะไรใช้ยังไง เพราะป้าอ้อยก็เกริ่นไว้ว่าป้าอ้อยไม่ได้ทราบหมดทุกอย่างนะคะ ต้องอ่านดูค่ะป้าอ้อยก็เอาสกรีนมาให้ดูเนาะว่าใครอยากจะเข้าไปดูว่า มันเป็นอย่างไร แต่คุณก็ต้องอายุ 65 ไปแล้วป้าอ้อยไม่แน่ใจนะ ว่าถ้ายังไม่ 65 เนี่ย คุณใช้ได้ไหม คุณอาจจะใช้ได้ คุณอาจจะต้องซื้อแล้วก็เสียค่าพรีเมียมนะคะ ให้กับบริษัทประกันสุขภาพด้วยค่ะ เรื่องราวดีๆ ที่ป้าอ้อยอยากจะเอามาแชร์ เอามาแบ่งปันให้กับคนไทยที่อาศัยอยู่ในอเมริกา แล้วก็มีฐานะที่เขาอาจจะฐานะดีแต่เขาอยากใช้บริการเหมือนที่ป้าอ้อยใช้ก็ได้นะคะ อยากรู้อะไรเข้าไปอ่านในเว็บไซต์เลยค่ะ หรืออะไรที่ป้าอ้อยพอตอบคำถามได้ช่วยเหลือได้ป้าอ้อยก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ อยู่ที่นี่ความแตกต่างกับการใช้ชีวิตที่เมืองไทยเยอะแยะมากมายต่างกันเหลือเกิน และก็จะบอกว่าป้าอ้อยอยู่ที่นี่ป้าอ้อยมีความสุขมากค่ะ มีความสุขตามประสาของเราเรียบๆง่ายๆ พอเพียงอยู่แบบนี้ อยู่แบบคนในชนบทของสหรัฐอเมริกาค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ ที่ใครก็ตามที่แวะเข้ามารับชมรับฟังเรื่องราวที่ป้าอ้อยโพสต์ในวันนี้ อยากทราบเรื่องอะไรนะคะ อยากรู้อยากให้ป้าอ้อยเอาเรื่องอะไร มาเล่าให้ฟังแนะนำคอมเมนต์กันเข้ามาคำคอมเมนต์จากคนที่แวะเข้ามา คือกำลังใจของคนทำ YouTube ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีทุกท่านค่ะ.